สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะมาแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านลาบแม่บังออนครับผม นี่ ไปเริ่มกันเลยครับผม เมนูแรกก็คือส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ รสจัดๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ สีสันน่ากินบ่ครับผม นี่นะครับ เมนูนี้ก็เด็ดของทางร้านเลยครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับพี่น้อง จานนี้ก็ 40 บาทครับผม ทางร้านเราอร่อยแน่นอนครับ นี่ตามด้วยเสือฮ้องไห้ครับผมพี่น้อง นี่ติดมันแบบนี้แหละครับ มันแข็ง แซ่บแน่นอนครับผมพี่น้อง โอ้โห เยิ้มๆ เลยครับ เสือฮ้องไห้ทางร้านเราจะเป็นชุดละ 100 บาทนะครับพี่น้อง เริ่มต้นที่ 100 บาท ที่เหลือก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับผม เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรน้อ นี่ครับผม ลาบหมูครับผม บ่แม่นต้มหมูเลยครับ น้ำมันหลายซื่อๆ ครับพี่น้อง นี่มีเนื้อมีหนังมีไส้ ถ้าเราตักมาเป็นอันนี้ก็ดี พอดีกันครับ ตามด้วยแกงหน่อไม้ครับผม ลาบปลาดุกก็มีครับพี่น้อง ซุปเปอร์ตีนไก่ก็มีนะครับ นี่ครับ ทีเด็ดจริงๆ เลย แซ่บแน่นอนครับผม เมนูต่อไปคือก้อยตับบวกไส้ครับ ไส้อ่อนใส่ตับขมๆ พี่น้อง นะครับ ที่เด็ดของทางร้านเลยครับ ตามด้วยก้อยเนื้อมะนาวครับผม เนื้อมะนาว ใส่เลือดนำครับ ลูกค้าบอก ขอเลือดหน่อยนะ เห็นไหมครับพี่น้อง คนแล้วก็น่ากินบ่ครับ สีสัน แดงแป๊ดเลย เห็นบ่ อันนี้คือเมนูลาบเอ็นแก้ว เป็นลาบบักนาวเด้อพี่น้องนี่ ลาบเอ็นแก้วครับผม ชุดละ 60 บาทคือกันครับ เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งของทางร้านครับผม พี่น้อง เอ็นแก้วเปื่อยๆ เลยครับ ผู้ใดมักขมก็ใส่ขมเลยครับ โอ้ สีสันน่าทานมาก ชุดละ 60 บาทนะครับพี่น้อง เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ เมนูนี้ก็จะเป็นลาบปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆ หอมๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำยาขนมจีนนี่ ขนมจีนตีนไก่ครับ น้ำยาไก่กะทิผสมปลาร้านะครับพี่น้อง ที่เด็ดเหมือนกันครับผม จะมีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ สองมื้อเท่านั้นครับ ขนมจีนน้ำยา ฝากพี่น้องกดติดตามร้านเพจร้านลาบแม่อ่อนไว้แน่ๆ เด้อครับ มีเมนูอาหารอีสานรสเด็ดให้กินให้ทานกันตลอดเลยครับ เดี๋ยวจะลงเมนูหมกให้เบิ่งครับ ต่อไปคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง